วันนี้ก็ได้เตรียมบ่อมารีวิวนะครับ โดยที่บ่อตัวนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาดุก ซึ่งจะ ไม่ได้มีระบบกรองหรือใยกรองอะไรอยู่ในนี้นะครับ ก็ปล่อยให้ ธรรมชาตินะครับ ก็เราก็ติดตั้งเครื่องขนาด1แรงไป หลายท่านนะก็ยังสงสัยว่าเครื่องเนี่ยเอามาใช้กับ บ่อปลาซึ่งปลาดุกยังไง ซึ่งมีสภาพน้ำที่ขุ่นมัวอย่างนี้นะครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็เครื่อง1แรงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องนะครับ เนี่ยครับฟองก็จะถูกพ่นออกมานะครับ ตอนนี้เราก็ให้ฟองเนี่ยพ่นไปก้นบ่อนะครับ ไอ้เรื่องการเติมอากาศแล้วเนี่ยเราจะไม่พูดถึงครับ แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องว่าไอ้ฟองเนี่ยเมื่อมันไปสัมผัสกับตะกอนก้นบ่อหรือสิ่งสกปรกในบ่อเนี่ย มันก็จะยก ตัวไอ้สิ่งสกปรกเนี่ยลอยขึ้นมาคือการ floating นะครับ <coughs> เราก็จะทำการเปิดไปสัก5 นาที 10 นาทีนะครับ แล้วถึงจะหยุดเครื่องนะครับ แต่คลิปวิดีโอเนี่ยผมขอหยุดการถ่ายไปสักพักนะครับ เพื่อจะย่นเวลานะครับ สิ่งที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงในบ่อนะครับ เมื่อฟองไมโครนาโนเข้าไปจับสิ่งสกปรกให้ลอยตัวขึ้นมานะครับ ดูจากผิวน้ำนะครับ สิ่งสกปรกที่เล็กละเอียดมากๆเนี่ยจะถูกจับให้ลอยตัวขึ้นนะครับไอ้ตรงส่วนนี้จะกำจัดโดยการล้นน้ำหรือช้อนตักทิ้งนะครับ ตัวฟองก็จะทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปิดเครื่องมาได้ 7-8 นาทีแล้วนะครับ ก็เราก็จะทำการหยุดเครื่องเพื่อจะสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากที่การที่เปิดไปได้ 7-8 นาทีนะครับ สิ่งสกปรกเนี่ย ได้ลอยเป็นเหมือนเป็นแผ่นฟิล์มหนาอยู่บนผิวน้ำเลยนะครับ และเมื่อเราทำการหยุดเครื่องเนี่ย มันก็จะ ฟองเนี่ยก็จะยิ่งทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันจะดันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับจนฟิล์มเนี่ยหนามากๆเลยครับฟิล์มสิ่งสกปรกเนี่ยครับ พวกนี้ก็เป็นสิ่งสกปรกที่เกิดจาก ปลาดุกนะครับที่เลี้ยงอยู่ในบ่อนี้นะครับ อย่างหนาเลยครับ จากเดิมที่มีช่องว่าง บนผิวน้ำนะครับตอนนี้เต็มไปด้วยแผ่นฟิล์ม สิ่งสกปรกจากขี้ปลานะครับแน่นเลยนะครับ เนี่ยฟองมันจะค่อยๆยกขึ้นมาเรื่อยๆไม่ได้หยุดทำงานทันทีนะครับ การที่เรายกสิ่งสกปรกขึ้นมาได้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเอาสิ่งสกปรกหรือของเสียเนี่ยออกจากน้ำ เมื่อของเสียโดนเอาออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับปริมาณของเสียที่จะทำให้เกิดแอมโมเนียแล้วก็เปลี่ยนเป็นไนไตรท์เนี่ยก็จะลดลง การประสิทธิภาพของออกซิเจนที่เราเติมเข้าไปด้วยเนี่ยครับจะยิ่งทำให้น้ำเนี่ยมีเป็นสิ่งที่ น้ำก็จะมีความมีคุณภาพสามารถเอาไปเลี้ยงสัตว์น้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอรีวิวแค่นี้นะครับ